สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นจะ มาทำ นี่ค่ะ พริกแกงเผ็ด ผัดกากหมูพริกแกงแดงนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องของเขาเนี่ยผักบุ้งนี่พี่ชื่นเอาไปลวกก่อนนะคะ เนี่ย ลวกให้เขาสุกลวกสุกเลยค่ะแล้วก็บีบน้ำให้แห้งเลยนะคะเพราะว่าผัดกากหมูนี้เราจะผัดแห้งๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็มีหน่อไม้ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆอย่างนี้ใครจะหั่นเป็นแผ่นก็ได้หรือว่าจะ สับเป็นฝอยก็ได้ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าผักบุ้งนี่ คือ ถ้าไม่ลวกพี่ชื่นกลัวว่าเขาจะผัด จะดิบๆสุกๆนะคะกลัวเขาจะมีกลิ่นพี่ชื่นก็เลยลวก พอลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องบีบเขาให้แห้งเลยค่ะเนี่ย ไม่ให้เขามีน้ำข้างในนี้เลยนะคะ ให้เขาแห้งเลยค่ะ หรือว่าใครจะลวกทั้งเส้นเลยก็ได้นะคะนี่ค่ะมีอันนี้มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีพริกแกงเป็นพริกแกงเผ็ดเลยค่ะ พี่ชื่นจะใส่ผิวมะกรูด ซอยลงไปเลยนะสองลูกค่ะพี่ชื่นจะไม่ตำผิวมะกรูดนะคะแต่ว่าตำพริกตำกะปิตำกระเทียม ก็ตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่ลงไป แล้วก็จะมีน้ำตาล มีน้ำตาลมีเกลือน้ำตาลทรายแดงเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะนี่ค่ะพี่ชื่นจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ มีกากหมู กากหมูนี่พี่ชื่นจะใส่ไปตอนที่เราปิดไฟแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะเดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตทำเลยนะคะ น้ำมันจะใส่มากนะคะใส่นิดเดียวพอนะ สำหรับพริกแกงนี่ พี่ชื่นผัดมาแล้วรอบนึงนะคะกลัวไม่ทันเวลากันเนี่ย พี่ชื่นผัดมาแล้วรอบนึง ต้องผัดให้แห้งเลยนะคะ ผัด แบบว่า ผัดให้แห้งแล้วก็ผัดต้องผัดใจ <laughs> ไม่ใช่ใจเย็นหรอกอย่าผัดไฟแรงนะคะถ้าผัดไฟแรงแล้วก็จะ ถ้าผัดไฟแรงแล้วก็จะ เสียรสชาติไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วพี่ชื่นจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะเพราะว่าพริกแกงนี้พี่ชื่นผัดจนได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะพี่ชื่นใส่ไปเลยนะคะเนี่ย เขาใส่น้ำตาลไปนี่เขาจะเงาขึ้นมาเลยล่ะ พี่ชื่นใส่ไอ้ เกลือไปประมาณไม่มากอะเกลือนิดเดียวแต่ว่าจะกะปิจะมากสักหน่อยหนึ่งพี่ชื่นชอบจะ กินกะปิมากหน่อยถ้าใคร จะใส่กะปินิดเดียวก็ได้หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้แต่ว่า <coughs> โอ้โห เดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตใส่น้ำตาลไปนิดดีกว่า ไอ้ แต่ว่าตอนตำพริกแกงนี่นะคะพี่ชื่นจะใส่มะขามไปด้วยนะคะมะขามเปียกที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ ตำไปกับพริกแกงเลยเพราะว่าแบบอยากให้เขา มีรส <coughs> มี <coughs> โหฉุน อยากให้เขาต้องเอาเปรี้ยวตัดนิดนึงค่ะเดี๋ยวเขาจะ กันเลี่ยนนะคะ จะใส่ ใบมะกรูดไปหน่อย อย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะ นี่ค่ะพอผัดได้ที่แล้วใช่ไหมคะ คือเราผัดเราคิดว่าเขาพอดีแล้วล่ะ พริกแกงก็แห้งดีแล้วใช่ไหมคะ อย่าให้ไฟแรงก็แล้วกันนะ นี่ค่ะ อันนี้พี่ชื่นจะใส่นี่ไปเลยนะคะเนี่ย คือเขาก็จะเป็นลักษณะเขาก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแห้งๆแบบนี้นะคะ พี่ชื่นขอเติมน้ำนิดหนึ่ง พี่ชื่นใส่น้ำตาลไอ้น้ำ เปล่าไปนิดนึงนะคะเพื่อให้เขา เข้ากันง่ายๆ ที่เขาเป็นลักษณะนี้เพราะว่า ไอ้ น้ำตาลกับพริกแกงค่ะ น้ำตาลกับพริกแกงเขาจะรัดกัน อันนี้มันจะออกมากลมกล่อมนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะชอบหวานก็ได้ค่ะโอ้โหหอมกะปิ พี่ชื่นจะใส่กะปิเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใครจะชอบหวานนิดก็ได้ค่ะ แต่อย่าเค็มก็แล้วกัน นี่เขาก็เข้ากันดีแล้วนะคะ แต่ตอนผัดพริกแกงครั้งแรกระวังนะคะ ระวังจะไหม้นะต้องไฟอ่อนเลย เนี่ยเข้าหอม มันจะให้ อันนี้พี่ชื่นจะมีตัวนี้หน่อยนะคะ ที่ว่า เราซื้อมาแล้วเรากินไม่หมดมัน อยู่ในตู้เย็นใช่ไหมคะ พี่ชื่นก็จะใส่ไปด้วย <coughs> หมูสดถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ คือของมันมีอยู่แล้วแล้วของมันอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมเราไม่ได้กินอยู่แล้ว มันจะเหมือนที่ว่าเดี๋ยวถ้าเอาไว้เดี๋ยวเราก็หยิบกินเปล่าๆหมดก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ หมูสวรรค์เขาก็ ปรุงมาแล้วหมูสวรรค์เส้นนะคะ <coughs> แต่ว่าถ้าใครไม่เอาผักบุ้งไปลวกก็จะใช้เวลาผัดนานหน่อยนะคะ ถ้าไม่เอาผักบุ้งไปลวกก็ต้องหั่นผักบุ้งให้ฝอยเลยให้ฝอยเหมือนกับ <coughs> ประมาณโอ้โทษ ประมาณ2 เซนนะคะ แล้วมันก็จะกินกรอบๆด้วยนะแต่อันนี้พี่ชื่นจะเอาแบบนี้พี่ชื่นจะให้เขา สุกทั่วถึงนะคะ เนี่ยพอเขาเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้เราคิดว่าเนี่ย เอาแล้วนะเขาเข้ากันดีแล้วล่ะเนี่ย เข้ากันดีแล้วนะคะ เขาเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะเนี่ย พี่ชื่นก็จะปิดไฟ ปิดแก๊สใช่ไหมคะ พอเราปิดแก๊สเราก็จะ คนไปสักอีกหน่อยนึง โอ้โหตายแล้ว นี่ค่ะ อันนี้พี่ชื่นก็จะใส่แคบหมูลงไปนะคะ แล้วก็จะขาว ก็จะกิน แต่เรื่องความหวานนี่คือ พี่ชื่นจะเป็นคนไม่ชอบให้มันหวานอยู่แล้วใช่ไหมแต่ ก็ให้เขาหวานนำนิดๆก็ได้ แต่ที่ใส่ลงไปนี่ก็คิดว่าพอดีแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมต้องตัดเปรี้ยวหน่อยนะเขาจะอร่อยขึ้นเลยถ้าเราตัดเปรี้ยวหน่อยใช่ไหมคะ เขาจะรู้สึกว่าอร่อยรสชาติจะดีขึ้นเลยนั่นแหละ นี่ค่ะนี่เขาก็เข้ากันดีแล้วเนี่ย ก็จะน่ากิน นี่ค่ะ ถ้าใครไม่มีหมูฝอยก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ของพี่ชื่นมันมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วใช่ไหมพี่ชื่นก็เอามาใช้มันเป็นประโยชน์เลยดีกว่าว่า ที่มันเหลืออยู่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเรา เห็นเราก็จะ ไปหยิบกินเล่นอีก ขออนุญาตเทเลยนะ นี่ค่ะ เขาก็จะเข้ากันพอสมควรนะเนี่ยแล้วมันก็จะออกมาแห้งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่น้ำหรือว่าจะใส่น้ำมันเยอะนี่จะไม่อร่อยเลยนะคะ พยายามอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะน้ำมันที่เราผัดพริกแกง แต่ว่า ทุกคนก็จะใช้ไอ้ พนันกันอยู่แล้วใช่ไหมคะกระทะเทฟลอน เขาก็จะไม่ติดแล้วก็จะ ผัดออกมาได้สวยเลย ฝากด้วยนะคะ วันหยุดพรุ่งนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ อย่างบางคนซื้อแคบหมูไว้ในตู้เย็นอยู่แล้วล่ะ เอาไว้กินกับส้มตำอะไร แต่ของพี่ชื่นจะทำไว้เยอะทำแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ เราอยากกินเราก็จะเอามาทอดก่อน แล้วเราก็กินกรอบๆร้อนๆ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ อันนี้ที่ พี่ชื่นขยักเอาไว้หน่อยนึง ก็จะมีการแต่งหน้านิดนึง ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ กากหมูผัดพริกแกงผักบุ้งพริกแกงแดงค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะ กินกากหมูสักหน่อยนะ ในตู้มีกากหมูหรือเปล่า ลองดูซิ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็หาของในตู้เรานี่ที่ว่ามันอยู่เยอะแยะเลยนะ เอามาทำ เอามาประยุกต์กิน ใครจะใส่ถั่วฝักยาว ถั่วพู หรือว่าใส่ใบอะไรนะ ผงชูรส ได้หมดเลยค่ะ แล้วถ้าใครจะใส่ใบโหระพาเด็ดลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็จะหอมอร่อยค่ะ จะเป็นอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ชื่นเหงื่อออกเลย ผัดพริกแกง <laughs> ฝากกดไลค์ให้พี่ชื่นด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณกันน้ำตาไหล พริกแกงมันเข้าตา ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ